Say hi เซลเราเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับ PoNDKi ในช่วงสิ้นเดือนเช่นเคยค่ะ วันนี้ปอนจะมาแนะนำ 8 เกมมือถือใหม่น่าเล่นที่ไม่ควรพลาด ที่จะเปิดในเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้าที่จะถึงนี้กันค่ะ แล้วก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ PoNDKi ด้วยนะ ขอแนะนำร้านเติมเกม Easycard ร้านเติมเกมมือถือที่สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญไม่มี refund แน่นอน มีเกมให้เลือกเติมหลากหลาย หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกอยู่ ปอนขอแนะนำร้าน Easycard เลยค่ะ สามารถเติมผ่านเว็บไซต์อัตโนมัติที่ปอนแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เพจ Facebook Easycard รับเติมเกม หรือผ่านแอปพลิเคชัน Line @easycard.game ได้เลยค่ะสำหรับเราเกมเมอร์สายเติมเงินต้องไม่พลาดกับเว็บไซต์เติมเกม Easycard เกมที่ 1 Tomb Raider เกม PC จากภาพยนตร์ดังสู่เกมมือถือ ที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ ย้อนสู่จุดกำเนิดตำนาน Tomb Raider กับเรื่องราวของราร่าคอฟ หญิงสาววัย 21 ปี ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรืออับปางบนเกาะยามาไต ที่ผู้เล่นนั้นจะต้องออกสำรวจซากโบราณสถานไขปริศนา และต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด จนก้าวข้ามความไร้เดียงสาและถือกำเนิดใหม่ในฐานะนักผจญภัยระดับตำนานสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมหรือแฟนหนัง Tomb Raider อยู่แล้วต้องห้ามพลาด เกมที่ 2 Rainbow Six Mobile เกมมือถือแนว Tactical FPS จากค่าย Ubisoft Montreal ที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ พร้อมภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบ ผู้เล่นนั้นจะได้เข้าสู่เกมเชิงกลยุทธ์ประสานกับการยิงปืน แบบมุมมองบุคคลที่ 1 ที่เน้นความรวดเร็ว ฉับไว ผู้เล่นจะได้ต่อสู้กันในแมตช์ 5v5 ในโหมดเกมหลัก ซึ่งจะต้องบุกโจมตีหรือป้องกัน โดยฝ่ายบุกจะได้ใช้โดรนสอดแนม เพื่อรวบรวมข้อมูลและวางแผนบุกทะลวงผ่านกำแพง พื้น และเพดานที่สามารถทำลายได้ในขณะที่ฝ่ายป้องกันนั้นจะปิดกั้นทางเข้าและใช้กล้องสอดแนมหรือกับดักเพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ของตัวเองโดยการผสมผสานกลยุทธ์กับการทำงานเป็นทีม ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับความตื่นเต้นของการต่อสู้ระยะประชิดที่ดุเดือด ขณะที่สลับกันระหว่างการบุกหรือการป้องกันเพื่อคว้าชัยชนะสำหรับแฟนเกม FPS ต้องไม่พลาดกับ Rainbow Six Mobile
Work on 'em, put a little work on 'em. Trigger finger in the air, put a little dirt on 'em.
เกมที่ 3 Heaven Hell เกมมือถือแนว RPG วางแผนกลยุทธ์สไตล์อนิเมะสุดอลังการ จากค่าย Cover Game ที่คาดว่าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผู้เล่นนั้นจะได้รับบทเป็นกัปตันคนใหม่ ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้ง ถือเป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ ชีวิตของเหล่า Witches และอนาคตของโลกจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นทั้งหมด ตัวเกมนั้นได้นำเสนอโลกที่พังทลายในชั่วพริบตา เมื่อแดนชำระได้ถูกฉีกขาดออกทำให้เหล่าปีศาจร้ายที่ถูกเรียกว่าเฮเรียนได้บุกเข้าสู่โลกของเรา อย่างไรก็ตามได้มีกลุ่มเด็กสาวที่ถือครองพลังพิเศษอันน่าทึ่งที่ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งพวกเธอคือความหวังเดียวของมนุษยชาติในการต่อสู้กับภัยคุกคามจากปีศาจและถูกขนานนามว่า Witches และสำหรับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบงานภาพอนิเมะต้องไม่พลาดกับ Heaven Hells
회복합니다. 모두 모이세요. 간다. 자이언트 스윙! 저 최고의 witch가 될 거니까요. 헤븐헬즈.
เกมที่ 4 Hunter x Hunter Nen X Survivor เกมมือถือจากการ์ตูนชื่อดังแนว roguelite Survival ลิขสิทธิ์แท้จาก IP Hunter x Hunter ที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ ตัวเกมนั้นจะพาผู้เล่นสวมบทบาทเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ต้องเผชิญหน้ากับฝูงศัตรูจำนวนมาก ที่บุกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นของเกมนั้นคือระบบบังคับที่เข้าใจง่ายเหมาะกับผู้เล่นทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือสาย hardcore แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความลึกซึ้งด้านกลยุทธ์ที่ผู้เล่นจำเป็นต้องคิดแผนจัดทีมและเลือกใช้ skill ให้เหมาะสม เพื่อเอาชนะความท้าทายนี้ให้ได้ และตัวเกมยังใส่ลูกเล่นในการต่อสู้กับบอสที่มีรูปแบบการโจมตีหลากหลายทำให้การต่อสู้เต็มไปด้วยบรรยากาศสุดเร้าใจตามสไตล์ Hunter x Hunter สำหรับแฟนการ์ตูน Hunter x Hunter ต้องไม่พลาดกับ Hunter x Hunter Nen X Survival เกมที่ 5 Ragnarok Endless Tale เกมมือถือแนว roguelite Battle Royale ที่พัฒนาโดยคนไทยจาก IP Ragnarok ที่คาดว่าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผู้เล่นนั้นจะได้รับบทเป็นนักผจญภัยที่ต้องรังสรรค์ skill ต่อสู้ ผสมผสานกลยุทธ์และพัฒนาตัวละครสู่คลาสอาชีพสุดคลาสสิก ไม่ว่าจะเป็น Swordsman Archer หรือ Mage ตามแบบฉบับ Ragnarok Online เพื่อเอาชีวิตรอดจากการจู่โจมของ monster ที่บุกมาจากทุกทิศทุกทาง วางแผนให้ดีเพื่อพิชิตสมรภูมิเดือดนี้ นอกจากความสนุกของการต่อสู้แล้ว ยังมีระบบมากมายให้อัปเกรดตัวละครอย่างจุใจ ทั้ง Main Stage Battle Royale Costume System Quest System Talent System และ Season Pass สำหรับสาวก RO ต้องไม่พลาดกับ Ragnarok Endless Tale เกมที่ 6 Neverness to Everness เกม Open World RPG ฟอร์มยักษ์จากผู้พัฒนา Honta Studio ที่จะเปิดรอบ test ทั้ง iOS Android PC และ PlayStation 5 ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ ตัวเกมนั้นใช้ขุมพลัง Unreal Engine 5 ในการผลิต จึงทำให้ตัวเกมนี้ได้ติด top เกมฟอร์มยักษ์ที่น่าติดตามในปี 2026 นี้ ด้วยงานภาพอนิเมะคุณภาพสูงระดับ High End โดยผู้เล่นนั้นจะได้เข้าสู่โลกที่มีเหตุการณ์พิศวง และมนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกัน ในเมืองที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆ นี้ ผู้เล่นจะได้ควบคุมตัวละครใช้พลัง Esper เพื่อสำรวจเมืองได้อย่างอิสระ และจัดการกับวิกฤตเหตุพิศวงที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถเลือกใช้ชีวิตได้ในแบบของตัวเอง เช่นการแต่งรถ จัดการธุรกิจ และสัมผัสมหานครที่มีชีวิตชีวานี้ได้อย่างเต็มที่ และตัวเกมยังรองรับทั้งระบบ mobile PC และคอนโซลผ่าน PlayStation 5 อีกด้วยสำหรับเกมเมอร์สายอนิเมะและ Open World ต้องไม่พลาดกับ Neverness to Everness
We rolling? Let's go. That was close.
เกมที่ 7 Sid Meier's Civilization 7 จากเกม PC สู่เกมมือถือ เกมสร้างจักรวรรดิยอดนิยม ที่กำลังจะเปิดเอาใจชาว iOS ผู้เล่นนั้นสามารถเล่นเกม PC ระดับ Triple A ได้ระหว่างเดินทาง เพราะสามารถเล่นได้ทั้งบน iPhone iPad และ Mac ในบทบาทใหม่แสนสำคัญของซีรีส์เกมที่โดดเด่นนี้ จักรวรรดิจะเติบโตขึ้นพร้อมกับจุดเริ่มต้น ของแต่ละยุคสมัยของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของผู้เล่น จะเป็นตัวกำหนดรากฐานทางวัฒนธรรม ที่จะสืบทอดต่อไปในอารยธรรมของพวกเขา ไม่ว่าผู้เล่นจะเลือกเล่นตามเส้นเรื่องในประวัติศาสตร์ หรือสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นเอง พวกเขาก็สามารถสร้างตำนานที่จะส่งผลต่อไปหลายชั่วอายุคน Civilization 7 พอมาเป็นหนึ่งในเกมบน Apple Arcade ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ เกมที่ 8 Subway Surfer City อีกหนึ่งเกมมือถือระดับตำนาน เกมวิ่งบนรางรถไฟที่ทุกคนต้องเคยเล่นกับ Subway Surfer จากค่าย SYBO Game ซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ ในภาคใหม่ล่าสุดนี้นั้น ได้มีการเพิ่มกลไกการเล่นใหม่ๆเข้ามา เพื่อสร้างสีสันให้กับการวิ่ง ไม่ว่าจะเป็นท่าใหม่อย่าง Stomp เป็นท่าสำหรับกระทืบพื้นเพื่อเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ภายในฉาก หรือโล่หมากฝรั่ง Bouncy Bubble Gum ที่ช่วยเพิ่มพลังกระโดดให้สูงขึ้นกว่าเดิม รวมถึงเซอร์ไพรส์อื่นๆ ที่รอให้ผู้เล่นเข้าไปสัมผัส และในภาคนี้จะมีโหมดการเล่นหลักให้เลือกถึง 3 รูปแบบ ได้แก่ Classic Endless เน้นการทำคะแนนสูงสุด และออกสำรวจเส้นทางใหม่ๆ อย่างไม่รู้จบ โหมด City Tour ที่เน้นการผ่านด่านตามเป้าหมาย โดยผู้เล่นจะต้องออกสำรวจพื้นที่ในเขตต่างๆ เพื่อสะสมดาวที่ซ่อนอยู่ และทำภารกิจให้สำเร็จตามที่ตัวเกมกำหนด และสุดท้ายอีเวนท์ที่จะหมุนเวียนภารกิจและความท้าทายใหม่ๆ มาให้ผู้เล่นแบบจำกัดเวลา ซึ่งออกแบบมาเพื่อทดสอบทักษะของผู้เล่นระดับสูงโดยเฉพาะสำหรับแฟนเกม Subway Surfer ต้องไม่พลาดกับ Subway Surfer City
Taking them back. If we play the game, no I'm playing to win. I be coming back, get it back. Go time, what the hell what I'm saying? Getting mine and no, I ain't playing. Sitting at the top, that's where I be standing. We gon' give it to 'em with no delay. Keep it rockin', we can keep it rockin'. Do this all thing, we can only get it poppin', y'all. Keep it rockin', we can keep it rockin'. Do this all thing, we can only get it poppin', y'all.
ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ 8 เกมมือถือใหม่น่าเล่นที่ไม่ควรพลาดที่จะเปิดในเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้าค่ะ ใครอยากให้รีวิวเกมมือถือแบบไหน หรืออยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้PoNDKiด้วยนะ